สวัสดีค่ะครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ เราคืออัจฉริยะตั้งแต่เกิดค่ะวันนี้มาครูมาสั้นๆนะลูกใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที ตอนแรกว่ากะไม่มาแล้วนะคะว่าเดี๋ยวครูสิตาจะมาเพจครูสิตาพรสวรรค์ป้าเองได้ตอนห้าโมงครึ่งนะคะลูกสักยี่สิบนาทีพอนะคะสี่โมงครึ่งนะคะเราจะจบกันประมาณสี่โมง ยี่สิบเอ้ยสี่โมงครึ่งว่ะสี่โมงห้าสิบห้าเราจะจบกันตอนห้าโมงห้าโมงยี่สิบโอเคไหม ราซีราซี ปลุกจินนี่ให้ตื่นหน่อยค่ะ ยี่สิบนาทีพอลูกนะคะตอนแรกครูกะว่าครูจะทำคลิปวิดีโอแต่ว่ามันไม่ได้ไลฟ์สองวันแล้วลูกไม่ได้นะคะอยากไลฟ์อ่ะ อาซิงอาซอง เมื่อเช้านั่งตอนนี้ยืนมุมเดิมลูกไปข้างนอกไม่ไหวจริงๆครูจะเป็นลมนะคะลมจะใส่ พวกเราคืออัจฉริยะทุกคนรู้ตัวไหมลูก เชอนี่นานี่นา พูเลวังกะ รู้ไหมคะว่าเรามีจินนี่ค่ะยักษ์จินนี่อยู่ในตัวของเราค่ะ เราไม่รู้จักเขาแล้วเราจะเรียกเขามาใช้งานได้อย่างไรลูกมา ฮ่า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  ชะ ค่อนข้างจะคิวเต็มนะคะคิวเอียดแต่ว่าครูก็ตื่นเต้นแล้วก็ เขาเรียกอะไรกระตือรือร้นกับการเปลี่ยนชีวิตนะคะไม่ใช่เฉพาะของครูพี่ตุ้มเองนะลูก แต่ยังเป็นการเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะ วันนี้ครูจะมาตอกย้ำให้ทุกคนรู้นะลูกนะว่า เราแม่งเกิดเก่งมาตั้งแต่เกิดเรามีสมองสุดอัจฉริยะมาตั้งแต่เกิดมีอย่างไรแป๊บเดียวเดี๋ยวคุยกันลูกครูแชร์แป๊บหนึ่งนะเธอนะเธอ เธอนี่นานี่นา หูเลวังกะ อ่ะครูขอแชร์แป๊บเดียว ตามมาค่ะ เฮฮูเลฮูเลวังกะ ฮ่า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  จินนี่จ๋ามาลูกมา ครูจะพยายามไลฟ์ให้สั้นลงสั้นลงและสั้นลงเรื่อยๆพวกเราจะได้เอาเวลาไปทำมาหากินนะลูกนะอยู่กับมือถือทั้งวันมันคือพลังโฟกัสที่เราโฟกัสจริงค่ะแต่เอาเวลาไปใช้ชีวิตด้วยโอเคปะ เฮ้ จบเพลงนี้เริ่มเลยลูก จินนี่มาเถอะ เฮ้เฮ้เฮ้ จินนี่รีบมาไหนจินนี่ หน้าเหลืองรัวๆมาไหนลูก นะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา ฮูเลวังกา ขณะที่พวกเรานะคะฟังครูพี่ตุ้มไร้อยู่ตอนนี้ค่ะครูพี่ตุ้มก็เงินเข้ารัวมากๆค่ะเข้าทุกทิศทางลูก ยอดเล็กยอดใหญ่นะคะเข้ากระหน่ำเพราะครูมีเคล็ดลับค่ะสมองเงินล้านสมองเศรษฐี ครูให้เทคนิคพวกเราวันนี้ค่ะลูก ฮ่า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 ร้องไม่ค่อยเป็นหรอกฮ่าฮ่าอย่างเดียวหน้าเหลืองรัวๆมาลูก เฮ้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  มา พร้อมไหมคะ มาเร็วเข้มเร็วค่ะใจอีจอย มา จินนี่ครูชอบฟังเพลงนี้เพราะครูรู้สึกว่าครูเป็นยักษ์จินนี่ไม่ใช่สิครูมียักษ์จินนี่อยู่ในตัวของครูพี่ตุ้มเองนะคะวันนี้ครูอยู่กับงานทั้งวันเลยลูกแต่ครูก็มีความสุขและสนุกมากนะคะ กินน้ำก่อน ไอ้พวกพนักงานโรงงานแม่งเลิกงานไหมแม่งเสียงดังชิเป่งใครช่วยไปบอกมันเงียบเสียงหน่อยดี ห้องครูไม่ได้เก็บเสียงนะห้องครูเป็นปูนนะคะครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นไม้ครึ่งหนึ่งพ่อมึงแม่มึงอันนี้บ้านหลังเก่าเวลามันคุยกันมันคุยกันกับแมวมันคุยกันเรื่องน้ำมันคุยกันเรื่องสมุนไพรกูได้ยินทุกคำอีจวง นะคะคุยกันดังมากอีจอยมึงกลับบ้านมึงกลับเงียบๆได้ไหมเนี่ยไม่เคยมีใครเงียบเขาจะแย่งกันพูดเหมือนนกกระจอกแตกหัง เพราะไหมคะทุกคนค่ะครูมีประโยคนึงนะที่ทำให้ครูพี่ตุ้มตื่นรู้และครูก็อยากจะแบ่งปันพวกเราว่าเฮ้ยเราไม่รู้ลูกนะคะเงินเราเข้ารัวๆใช่ไหมลูกเออทุกคนรู้สึกเงินเข้ารัวๆไหมคะครูจะบอกแบบนี้เกาหูแป๊บนึง อ่ามันมีประโยคนึงจากทีฮับเอเคอร์นะคะเขากล่าวไว้ว่า เดี๋ยวนะครูไม่ได้ครูไม่ได้เอาหนังสือของทีฮับเอเคอร์มาด้วยอ๋อวางอยู่ตรงนี้โอเค เขากล่าวหนึ่งประโยคหนึ่งเขาบอกว่าถ้าต้นโอ๊กต้นหนึ่งนะลูกถ้าต้นโอ๊กต้นหนึ่งเขาเป็นต้นไม้ต้นโอ๊กหนูรู้จักต้นโอ๊กไหมลูกสูงใหญ่อลังการงานสร้างมากค่ะต้นโอ๊กนะ ถ้าต้นโอ๊ก เขาฟังภาษาคนรู้เรื่องเขาพูดกับคนและเขามีอารมณ์และความรู้สึกนึกคิดแบบคนเขาจะไม่ได้สูงร้อยฟุต ต้นโอ๊กต้นนี้จะไม่มีทางที่จะสูงร้อยฟุตค่ะเป็นไปไม่ได้ค่ะ แต่เพราะต้นโอ๊กต้นนี้เขาฟังภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องเขาคุยกับใครไม่ได้เขารับคลื่นลบไม่ได้เขารับคลื่นบวกไม่ได้เขาปล่อยตามเขาเรียกอะไรไม่มีอารมณ์และความรู้สึกและปล่อยให้ตัวเองเติบโตไปธรรมชาติเขาก็เลยนะคะเติบโตได้เท่ากับร้อยฟุตถ้าต้นโอ๊กต้นนี้นะลูกเขาโตไม่ได้เอ้ยไม่ใช่สิเขาเขาเป็นมนุษย์เขาได้เขาได้ยินเสียงคนข้างๆเขาได้เขามีแม่เขามีโรงเรียนเขาทำตัวแบบพวกเรามนุษย์เขาจะโตเพียงแค่สิบฟุต หนูเชื่อครูพี่ตุ้มไหมคะ ทุกคนเชื่อครูพี่ตุ้มไหมลูกทำไมครูคันอะไรยิกยิกยักยักวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคันแก้มเดี๋ยวคันจมูกอะไรของครูวะเนี่ยอืม หนูเชื่อไหมคะ ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้นล่ะคะครูพี่ตุ้มขาครูรีบครูก็เลยต้องเสียงดังลูกนะคะหลีเสียงหนูลงก็ได้นะเดี๋ยวมึงตกใจลุยหลานเฮ้ยอ๋อครูพี่ตุ้มมาโอ๊ยแอบโวยวายมาเถิงละเสียงดังอ่ำละครูจะบอกว่าต้นไม้ไม่ได้ฝืนโตจริงไหมคะ ปลาไม่ได้ฝืนว่ายน้ำจริงไหมคะ เขาทำตัวตามมาธรรมชาติจริงปะแต่คนเราเนี่ยมึงนักฝืนอีจวง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะลูก แม่จ๋า แม่ แม่ แม่จ๋า แม่ ได้ยินหนูเปล่า ให้คนข้างนอกเงียบๆหนูไลฟ์สดแม่ หนูไม่มีสมาธิอะคุยกันแถวริมห้องหนูเนี่ย <laughs> ครูไปจัดการเรียบร้อยแล้วลูก โอ้โหมึงมาคุยกันเรื่องแมวริมห้องพี่นะห้องพี่ก็ไม่เก็บเสียงด้วยอ่ะแมวจ้าแมวจ้าเวลาเขาคุยกันเรื่องแมวมึงสองเสียงทันทีตอนแรกมึงคุยกันภาษามนุษย์ลูกพอคุยกับแมวปุ๊บมึงเป็นภาษาเหนือมนุษย์ทันทีมันจะทำสองเสียงอ่ะตอนแมวจ้าแมวจ้าเลิกงานแล้วไงเตรียมตัวตอกบัตรกลับบ้านมึงลุมกันเต็มหน้าบ้านนะคะคุยกันจนแบบเขาเรียกอะไรใครก่อเป็นใครก่อไม่รู้มีทั้งแบบคนมารับคนไม่มารับคนแม่โซฟาโอ้ตายละกูต้องออกไปเบรกเพราะไม่งั้นครูจะไม่มีสมาธิครูรู้สึกแบบเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆถ้าครูไม่เบรกอ่ะต่อนะลูกนะ ต้นไม้ไม่ได้ฝืนโต ปลาไม่ได้ฝืนว่ายน้ำแต่ทำไมคะเขาโตค่ะเขาปลอดเปิดโอกาสค่ะให้เขาโตตามธรรมชาตินี่คือกฎธรรมชาติที่ชื่อกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแต่ทำไมคนเราไม่โตวะอีจวง เงียบแล้วเห็นไหม <laughs> สม เดี๋ยวเดี๋ยวนะใครเสียงดังแม่งเรียกเข้ากล้องมันเงียบกันหมดอะค่ะ <laughs> นะใครเสียงดังนะเสียงดังนักใช่ไหมนะโอ้ห้าสิบกว่าชีวิตมันจะไม่ดังยังไงวะอีจวงกูเรียกเข้ากล้องเงียบสนิทเลยมันรีบกลับบ้านกันเลยนะมันกลัวกล้องมากกลัวกล้องกล้องกัดหัวมันนะ ทำไมเราถึงไม่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะมนุษย์เกิดขึ้นมาหนึ่งคนนะลูกนะตอนแรกก็เหมือนผ้าขาวลูกเหมือนต้นไม้เหมือนปลาหนูนึกสภาพแบบนี้นะ แต่กูรับข้อมูลเหมือนเด็กกับลูกเหมือนเด็กห้าขวบนะคะเก่งกูอยากเป็นอันนั้นกูอยากเป็นหมอกูอยากเป็นเป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดทุกอย่างในโลกนี้สวยงามจริงไหมคะ ทุกอย่างแม่งดีเลิศประเสริฐศรีหมดเลยแบบเป็นไปได้หมดเลยมีความสุขมากและเด็กห้าขวบมีความสุขไหมคะเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับใครเนี่ยสี่ขวบห้าขวบจริงปะซนวันๆแบบล้มลุกแล้วก็ปัดแล้วก็วิ่งต่อเขามีความสุขมากค่ะมันมีความเป็นไปได้ทั้งหมดค่ะแต่เมื่อเริ่มเข้าโรงเรียนค่ะจริงปะ เริ่มนะคะคบเพื่อนค่ะพ่อแม่เริ่มเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกนะลูก มึงทำนิสัยแบบนี้มึงเข้ากับคนอื่นไม่ได้นะมึงต้องเป็นแบบนี้นะจริงปะมึงพูดอย่างเงี้ยมึงจะเป็นเด็กไม่น่ารักนะ อ้าวมึงใส่เสื้อสีนี้ไม่เข้ากับสีผิวมึงละมึงผิวดำแล้วมึงไปใส่เสื้อเขียวได้ไงวะจริงปะ เฮ้ยเริ่มเก็บเหมือนคลิปอากาศยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาเลยนะเริ่มเก็บข้อมูลจากของคนข้างๆลูกสารพัดลูกมาใส่ตัวเองอะเก็บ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 อ้าวอีนั่นว่าอย่างนี้อีนี่ว่าอย่างนั้นแม่บอกไม่ดีมึงไม่เรียนมึงไม่อ่านหนังสือเต็มไปหมดเลยความคิดใครลูกความคิดหนูไหมฮะ ไม่ จริงปะ โอ้โหอีต้นโอ๊กกูรู้แล้วว่ามึงทำไมถึงโตร้อยฟุต กูรู้แล้วว่ามึงทำไมถึงโตร้อยฟุต เพราะมึงไม่ฟังใครมึงไม่ได้ยินเสียงใครมึงได้ยินแต่เสียงตัวมึงเองจริงปะ เขาไม่รู้ภาษามนุษย์ต้นไม้มึงนั้นมีมีหน้าที่ทำไมคะ อ่าเขาเรียกอะไรโตตามธรรมชาติดูดกินสารอาหารตามธรรมชาติฝนตกมาก็ร่าเริงสดใสอากาศดีอากาศร้อนมึงอยู่อย่างเงี้ยมึงโตมึงปล่อยเขาเรียกว่าไหลตามน้ำมาลูก เปิดให้ตัวเองไหลตามน้ำเปิดให้ตัวเองโตตามธรรมชาติครูไม่ต้องเพิ่งจะมาตื่นรู้ลูก เมื่อกูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดูดอ๋ออีจวง กูแค่เปิดรับเอง เปิดรับอะไรคะกฎธรรมชาติที่ชื่อกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ต้นไม้ไม่ได้ฝืนโตนกไม่ได้ฝืนบิน ธรรมชาติก็ไม่ได้ฝืนให้เราเติบโตหรือเรารวยเหมือนเราเกิดมาลูกเราต้องรู้ค่ะถึงศักยภาพในตัวของตัวเองค่ะเราแค่ไม่ฟังเสียงใครทำไมครูพี่ตุ้มถามตัวเองว่าเออครูพี่ตุ้มทำไมมึงเติบโตวะ เฮ้ยครูพี่ตุ้มทำไมมึงรวยขึ้นในเวลาระยะเวลาแค่ปีเดียวครูพี่ตุ้มต้องบอกว่าปีเดียวนะลูก ปีเดียวครูมีโรงงานแล้วนะปีเดียวครูปลดหนี้เกือบสองล้านนะเงินเข้ารัวมาก ปีเดียวมึงมีชีวิตที่ดีเลยนะเฮ้ยมึงปลดหนี้ได้สี่เดือนมึงปลดหนี้ได้หลังจากนั้นมึงเริ่มมีเงินเก็บมึงมีเงินเก็บเป็นล้านล้านภายในปีเดียวนะหลายล้านด้วยแต่ครูจำไม่ได้ว่าหนึ่งปีครูมีกี่ล้านหลายล้านเลยนะ อ๋อตื่นรู้ค่ะลูก ถึงบางอ้อค่ะลูก กูแค่เปิดรับค่ะสายทานแห่งความมั่งคั่งค่ะมันคืออะไรคะสายทานแห่งความมั่งคั่งมันต้องเริ่มเทรนตัวเองจากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะลูก ครูเริ่มไม่แคร์ใครค่ะใครแม่งจะพูดถึงกูกูไม่มีเวลาไปฟังเอาหูกูไปฟังเรื่องใครถ้าหนูมีเวลานะคะเอาหูหนูไปฟังนะคะไปนั่งฟังว่าคนคนนั้นจะพูดถึงหนูว่าอย่างไร แสดงว่าหนูไม่มีเวลาพัฒนาชีวิตแล้วนะลูกมันไม่ใช่หน้าที่ของเราจะไปนั่งฟังว่าเฮ้ยอีนี่คิดยังไงกับกูอีนี่พูดถึงกูว่ายังไงญาติคนนั้นว่าอย่างนี้พี่น้องคนนั้นว่าอย่างนี้เพื่อนว่าอย่างนี้ครูว่าอย่างนี้อาจารย์ว่าอย่างนี้ครูไม่สนค่ะครูลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองค่ะ เติบโตค่ะไม่ฝืนธรรมชาติเหมือนต้นโอ๊ก เป็นตัวกูเองอย่างไม่เกรงใจใครกูไม่สนทั้งสิ้นเอ้ากูจะทำอ่ะกูจะทำสมุนไพรไปไกลระดับโลกกูจะทำแบบเนี้ยกูไม่ฟังใครนะ ถามว่าใครเป็นอ่าคนชี้แนะแนวทางให้ครูไม่มีค่ะครูมีจักรวาลนำทาง ครูมีพ่อจักรวาลเป็น backup ครูมีครูไอดอลนะคะไอดอลเป็นครูสิตาครูมีหน้าที่เดินตามครูสิตาถามว่าปีแรกครูสิตารู้จักครูพี่ตุ้มไหมคะ ยังโอ้โหปีแรกน่าจะรู้จักประมาณหกเดือนถึงจะรู้จักครูพี่ตุ้มค่ะครูพี่ตุ้มก็ทำไมคะมีหน้าที่แกะรอยไอดอลมีหน้าที่ทำไมคะลงมือทำและมี backup เป็น กฎจักรวาลครูเริ่มไม่สนใจใครแล้วลูกครูอยู่ในรูปของครูครูเอาแต่รูปบวก ครูเอาแต่เรื่องบวกบวกเอาแต่ข้อมูลบวกบวกค่ะเอาแต่อะไรที่มันดีๆใส่หัวครูถ้าหนูไปนั่งแคร์ทุกคนในประเทศไทยในโลกใบนี้ลูกว่าเขาจะพูดถึงคุณว่าอย่างไรเขาจะคิดกับคุณว่าอย่างไรเสียเวลามากนั่นแปลว่าคุณกำลังเสียเวลาพัฒนาชีวิตนะนั่นแปลว่าเรากำลังเสียเวลาพัฒนาชีวิตนะลูกจริงไหมจริงคะ ทำไมไม่เอาเวลามาพัฒนาชีวิตของเราว่าด้วยการเรียนรู้ค่ะกฎที่ชื่อว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะเป็นกฎธรรมชาติมันเป็นรากของศาสนา เรียนเริ่มเรียนรู้จากอะไรคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันวันนี้ครูพูดถึงคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันบ่อยมากเพราะคลิปนี้เปลี่ยนชีวิตครูพี่ตุ้มค่ะก็แค่ทำไมคะกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นโลกภายในของตัวเองกลับมาขอบคุณตัวเองกลับกลับกลับเข้ามานะคะเมตตาเอ็นดูเห็นค่า กับตัวเองไม่เกี่ยวกับใครข้างข้างนอก ไม่เกี่ยวกับญาติไม่เกี่ยวกับเพื่อนไม่ใช่ว่าครูไม่เอาใครนะลูกแต่ทำไมคะครูเอาข้างนอกทิ้งไว้ก่อนแล้วครูกลับมาพัฒนาและมอง มองข้างในอ่ะมองโลกข้างในของตัวเองว่าเอ๊ะตอนนี้พี่ตุ้มมึงเป็นยังไงวะโลกข้างในของมึงเป็นยังไงวะโอ้มึงไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรนี่หว่าเห็นไหมคะ มึงพัฒนาจิตของมึงก่อนเริ่มพัฒนาโลกภายในเริ่มจากคิดดีคิดบวกค่ะเริ่มจากอารมณ์ดีพูดดีไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะครูปักหมุดไว้ในเพจนี้แล้วนะครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะ จากแบบสนใจคนข้างนอกให้พลังคนข้างนอกแสวงหาคนข้างนอกแสวงหาไอเดียข้างนอกความรู้ข้างนอกทุกอย่างข้างนอกข้างนอกข้างนอกแต่โลกภายในไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะโลกภายในเน่าเฟะค่ะ โลกภายในไม่มีพลังค่ะโลกภายในหดหู่มากหม่นหมองมากนั่นแปลว่าหนูจะไม่เติบโตเด็ดขาดค่ะเพราะโลกภายในของหนูมันไม่พร้อมเติบโตเข้าใจไหมลูกครูไม่ได้พูดถึงแค่เติบโตด้านเงินทองนะแต่ครูกำลังพูดถึงการเติบโตในทุกด้านของชีวิตเฮ้ยในเมื่อเรารู้ว่าเออว่ะครูก็งงเมื่อก่อนครูก็ไม่เก็ตนะว่ามันคืออะไรวะต้นไม้ไม่ได้ฝืนโต ปลาไม่ได้ฝืนว่ายน้ำมันทำตัวเป็นตามไปตามธรรมชาติมันก็เลยโตมันก็เลยว่ายน้ำได้งงว่ะอะไรวะอ๋อ แค่ทำตัวให้สอดคล้องเองโดยการเริ่มค่ะเข้ากลับเข้ามายังโลกภายในของตัวเองทำโลกภายในของเราให้สวยงาม ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ค่ะมันเริ่มต้นที่ความคิดค่ะคำเดียว มันเริ่มที่ความคิดของหนูตัวเดียวหนูเตือนเวลาครูด้วยนะอ่าแปดนาทีละมันเริ่มที่ความคิดมันเริ่มที่ในนี้ของเราค่ะในใจของเราพอครูพี่ตุ้มตื่นรู้เริ่มมาเทรนตัวเองรักตัวเองเมตตาตัวเองศรัทธาตัวเองไม่เกี่ยวกับคนข้างนอกนะเอออยู่แต่ในโลกของตัวเองทำตัวเองให้มีความสุขความคิดเราเปลี่ยนไปวันนี้ครูเจาะประเด็นเรื่องความคิดนะลูกเราต้องเทรนตัวเองก่อน เพราะความคิดสำคัญที่สุดสมองของเราเนี่ยลูกหนูไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้ปริญญาหลายๆใบมันไม่ได้หมายความว่าหนูจะประสบความสำเร็จในชีวิตหนูเห็นด็อกเตอร์เครียดตายไหมลูก หนูเห็นด็อกเตอร์โคตรรวยไหมคะด็อกเตอร์อับจนก็มีจริงไหมจริงคะหนูเห็นคนรวยที่ไม่มีความสุขไหมลูกหนูเห็นคนจนที่ทำอย่างไรก็ไม่รวยไหมลูก เพราะเขาไม่ได้เปลี่ยนโลกภายในเพราะความคิดหรือกระดุมเม็ดแรกเขาไม่ได้ปิดครูพี่ตุ้มตื่นรู้เลยเอ้ยว้าย มันขึ้นอยู่กับความคิดของเราเราจะต้องทำไมคะหนึ่งค่ะมีการ train ความคิดของเราค่ะ train เขายังไงคะ train ความคิด train จิตใต้สำนึกนะคะครูบอกแบบนี้ก่อน อารมณ์ความรู้สึกมันทำให้เกิดความคิดถ้าเราอยากจะเป็นคนรวยเราต้องคิดเป็นเราต้องคิดได้เราต้องคิดเป็นถูกต้องไหมลูกเราต้องคิดได้เราต้องคิดเป็นถูกต้องไหมคะ เฮ้ยแล้วเราจะคิดได้เราจะคิดเป็นยังไงวะครูบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับโลกข้างนอกมันเกี่ยวแต่กับโลกภายในของเรานะคะ อ๋อเรามาตื่นรู้นะคะได้ยินคำหนึ่งคำจากครูสิตาว่าอ่าความคิดทำให้เกิด การลงมือทำและการลงมือทำทำให้เกิดผลลัพธ์ อ้าวแล้วอะไรที่มันทำให้เกิดความคิดดีๆเราอยากจะมีความคิดดีๆอยากจะมีไอเดียดีๆแล้วอะไรล่ะที่มันทำให้เกิดความคิดดีๆครูสิตาบอกว่าเริ่มต้นจากอารมณ์ลูกถ้าอารมณ์ดีค่ะฮะอารมณ์เท่ากับอนาคตเริ่มต้นที่อารมณ์ดีใช่ไหมอารมณ์ดีจะส่งผลต่อให้ความคิดดีๆเพราะเราอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขอารมณ์ดีใช่ไหมสมองเปิดจิตใต้สำนึกเปิดความคิดดีๆก็เปิดไอเดียดีๆก็มาค่ะอารมณ์ส่งผลต่อความคิด ความคิดส่งผลต่อการลงมือทำและการลงมือทำนั่นส่งผลต่อผลลัพธ์ get ไหมคะทุกคนคะ หนูคิดไม่เป็นแล้วผลลัพธ์หนูจะดีได้อย่างไรลูกถึงดีก็ดีไม่สุดจริงปะ เฮ้ยรู้เลยตื่นรู้เลยเออกูต้องเปลี่ยนอารมณ์กูก่อนว่ะแล้วความคิดกูถึงจะเปลี่ยนกูไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนปริญญาเอกแล้วกูถึงจะรวยนี่ว่ะกูจบอะไรกูก็รวยได้เพียงแค่ทำไมคะกูเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อนเรามีสมองสุดอัจฉริยะนะลูกเราเก่งมาตั้งแต่เกิดเพียงแต่เราไม่รู้จริงปะเรายิ่งใหญ่ได้เหมือนต้นโอ๊กนะเราว่ายน้ำได้เหมือนปลานะเราบินได้เหมือนนกนะเราไม่ต้องฝืนและเราก็เกิดมาร่ำรวยอยู่แล้วค่ะร่ำรวยจากจิตวิญญาณของเราข้างในเพียงแต่เราไม่รู้เราขัดขวางเขาค่ะ ด้วยการทำไมคะอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่มีไม่อนุญาตให้ตัวเองเติบโตค่ะไม่อนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือ เงินแม่งก่อหายากอีนี่ก็แบบว่าเขาเรียกอะไรอีนี่ก็ไม่เข้าใจกูกูทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเอาความคิดลบๆอะค่ะมาใส่ตัวเองแทนที่เรามีสมองสุดอัจฉริยะอยู่แล้วเราจะเก่งเราจะคิดอะไรแล้วแบบไอเดียมันสนับสนุนให้เราทำให้เราเปลี่ยนชีวิตเราแค่กลับมา train ความคิดของเราเอง วิธีการ train ความคิด ทำอย่างไรคะ เริ่มจาก train อารมณ์ตัวเองก่อนใช่ปะ ทำไมครูพี่ตุ้มถึงใส่หนังยางเพราะเรากำลัง train ตัวเองอยู่ทำไมครูพี่ตุ้มถึง อยู่ในลู่ตลอดเวลาเพราะกูกำลัง train ตัวเองอยู่กูยังไม่ถึงร้อยล้าน ถ้าครูถึงร้อยล้านแล้วครูก็ไม่ไปไหนนะลูกแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเข้มข้นที่ครู train ตัวเองนะคะ ครูบอกตัวเองว่ากูจะอะกูจะมีความคิดดีๆได้กูต้อง train อารมณ์ของกูก่อนโดยการคิดดีคิดบวกก่อนเฮ้ยกูต้องโปรแกรมจิต train ความคิดเห็นไหมคะโฟกัสคำว่า train ความคิดนะ ถ้าเราไม่ train ความคิด เราไม่ train อารมณ์และความรู้สึกอารมณ์และความรู้สึกหรือความคิดของเราค่ะเขาก็จะไปตามกฎแรงดึงดูดนะลูกไปเหนี่ยวนำผู้คนเหตุเหตุการณ์สถานการณ์สารพัดอาจจะลบบ้างบวกบ้างลบบ้างบวกบ้าง สลับสลับกันมันคือผลลัพธ์ในชีวิตที่ติดลบอ๋อกูเลยติดลบไงเพราะกูรู้เรียบร้อยละเออกูก็แค่ทำไมคะ train ความคิด train อารมณ์ตัวเอง train จิตใต้สำนึกของตัวเองให้รับแต่เรื่องราวบวกๆครูสิตามาแล้วพวกมึงไหนครูบอกห้าโมงครึ่งอีจวงมึงไป inbox บอกครูสิตาหน่อยดิครูรีบมาทำไมให้ครูเต้นไปก่อนขอห้านาทีเข้าใจไหมลูกกูว่าแล้วชีว่ากูรีบมาแล้วนะกูต้องส่งงานจักรวาลแล้วก็ต้องต้องบอกเขาเรียกอะไรไม่ได้เจอลูกศิษย์หลายวันเดี๋ยวครูคิดถึง รีบมาทำไมบอกห้าโมงครึ่งอะมาสี่โมงครึ่งยังไงเดี๋ยวครูห้าโมงมาแล้ว โอเคโอเคนะคะเพราะฉะนั้นนะลูกหนูอยากจะเปลี่ยนความคิดครูให้แค่นี้แหละหนูจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของหนูหนูต้องเปลี่ยนทำไมคะอารมณ์และความรู้สึกหนูก่อนพออารมณ์ดีคิดดีคิดบวกพูดคิดดีพูดดีทำดีและอารมณ์ดีทำไมคะอารมณ์เปลี่ยนความคิดหนูดีไหมลูกถ้าหนูอารมณ์ไม่ดีต่ออยากให้หนูคิดดีคิดได้ไหมคะไม่ได้ค่ะแต่ถ้าอารมณ์ดีให้หนูคิดดีคิดได้ไหมคะคิดได้ค่ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนที่อารมณ์และความรู้สึกของของเราก่อนถูกต้องไหมพอเปลี่ยนอารมณ์เสร็จความคิดเราเปลี่ยนพอเปลี่ยนความคิดได้ปุ๊บนะคะการลงมือทำเปลี่ยนปะ ผลลัพธ์เราเปลี่ยนไหมเพราะฉะนั้นค่ะต้องรู้ว่าทุกเราพวกเราทุกคนเกิดมาเป็นอัจฉริยะเราต้องรู้ว่าพวกเราทุกคนเกิดมาเพื่อสำเร็จเหมือนต้นไม้ไม่ได้ฝืนโตปลาไม่ได้ฝืนว่ายน้ำ นกไม่ได้ฝืนบินแค่ทำไมคะ train ตัวเองเอาตัวเองไปอยู่ตามกฎธรรมชาติคิดดีคิดบวกอารมณ์ดี ความรู้สึกดีส่งผลต่อความคิดดีความคิดดีลงมือทำก็ดีผลลัพธ์มันมาง่ายๆสบายๆเฮ้ยคิดแค่นี้เลยง่ายเลยจริงปะ เออเพราะฉะนั้นทุกคนนะลูกกลับไป train ตัวเองกลับไป train ความคิดตัวเองกลับไปทำให้ตัวเองคิดดีคิดบวกโดยการเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกอารมณ์ดีให้ได้ค่ะเพราะอารมณ์เท่ากับอนาคตครูไปแล้วนะครูมาแค่เนี้ยสิบนาทีถึงไหมลูก เออครูสิตามาแล้วไง <laughs> นะแล้วมาเจอกันไลฟ์หน้าเอาเอาเป็นว่าไลฟ์นี้เป็น special live นะครูคิดว่าแบบอ่าเขาเรียกครูจะมารีบรีบมายี่สิบนาทีถ้าครูสิตาอ่าให้ให้ให้มาสิบนาทีครูครูก็จะมาสิบนาทีดีกว่าไม่ได้มาเพราะว่าครูอยากจะแบ่งปันแล้วครูก็คิดถึงพวกเราด้วยเดี๋ยวไปเจอกันในเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้โอเคไหมลูกจำไว้นะประโยคเดียวสุดท้ายที่ครูจะให้ก่อนจากไปวันนี้นะคะต้นไม้ไม่ได้ฝืนโตปลาไม่ได้ฝืนว่ายน้ำและนกก็ไม่ได้ฝืนบินเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่พวกเราทุกคนเกิดมาเพื่อสำเร็จได้นะคะ train ตัวเอง train จิตใต้สำนึกตัวเองให้อยู่ในลู่ของจักรวาลโอเคไหมอยู่ใน flow ของจักรวาลเจอกันเลยนะลูกไปแล้วสวัสดีค่ะ แจ้งเตือนปุ๊บเห็นปั๊บเลยเนอะ love you ค่ะ